งานทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างหอสวดมนต์วัดแหลมหว้า ตำบลเสือโฮก อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท เมื่อวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 12 เวลา 15 นาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี ณ ศาลาการประเรียน เวลา 17 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลองกฐิน และวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพรพระ และเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีทำพิธีถวายกฐินสามัคคี
นะครับ
ต่อมาเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องด้วยคณะกรรมการวัดแหลมหว้า ตำบลเสือโฮก อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ได้พร้อมใจกันจัดทอดกฐินสามัคคีขึ้น เพื่อสืบทอดบุญประเพณีทอดกฐินประการหนึ่ง และเพื่อเป็นไปตามพระพุทธบัญญัติที่บัญญัติว่าภิกษุผู้อยู่จำพรรษาณวัดใดวัดหนึ่ง ต้องได้รับอานิสงส์แห่งกฐินตามพระวินัย อีกประการหนึ่ง จึงนับว่าการทอดกฐินจะได้รับบุญมาก มีคุณและอานิสงส์มากด้วย จึงขอเชิญท่านร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดแหลมหว้าในครั้งนี้ โดยปัจจัยที่ได้รับจากการทอดกฐิน ทางวัดจะนำไปสร้างหอสวดมนต์สืบต่อไป ในปีนี้เปิดโอกาสให้ท่านเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐินไตรละ 999 บาท สำหรับอานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินยังมีอีกมากมาย ดังนี้ 1. ทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากมาย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์ผุดผ่องและผ่องใสอยู่เสมอ 3. ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้ง่ายสำหรับการทอดกฐินสามัคคีของวัดแหลมว่าในปีนี้ ได้มีนาวาโทสุทธิคุณพิมลวรรณโทสันทัศน์ได้เป็นประธานองค์กฐินนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV ออนไลน์บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์จำลองพิริถ่ายภาพไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน